สำหรับคนที่ใช้งาน iPad นะครับ ในส่วนของการที่เราต้องการสแกน เอกสารหรือว่าถ่ายเอกสารให้มีความคมชัดนะครับ ปกติหลายคนก็ถ่ายรูปนะครับ แต่บางคนก็ทราบดีแล้วในส่วนของการสแกนนะครับ โดยเข้าไปที่แอปโน้ตแล้วก็เลือกในส่วนของสแกนเอกสารนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะใช้งานรวดเร็วกว่านั้นนะครับ ตัวอย่างเช่นหากเรา ปัดลงมานะครับ ถ้าเกิดเรามีแอปโน้ตตัวนี้นะครับ เรากดค้างนะครับ สแกนเอกสารได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเข้าในส่วนของตัวแอปโน้ตครับ นะครับ แต่เลือก ระบบก็จะทำการสแกนเอกสารที่อยู่ด้าน ล่างให้เรานะครับ แต่ตอนนี้ เราไม่ได้ใส่เอกสารเข้าไปนะครับ จากนั้นระบบก็จะเข้าไปแอปโน้ตตามปกติ แต่ว่าอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ เมื่อเราอยู่หน้าหลักตัวนี้นะครับ กดกลางที่ แอปโน้ตแบบนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นก็เลือก สแกนเอกสารตัวนี้นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่า มีความสะดวกในการใช้งานนะครับสำหรับใครที่ สแกนเอกสารบ่อยหรือว่าบางครั้ง ก็อาจจะต้องการส่งเอกสารบิลต่างๆ ให้คนอื่นนะครับ การถ่ายรูปก็ถือว่าชัดนะครับ แต่ว่า หากเราสแกนก็อาจจะ มีความสวยงามนะครับ การจัดเรียง ระบบก็จะทำให้เรา ออกมาดูดีนะครับ แล้วก็ส่ง ชัดเจนนะครับ ให้คนอื่นได้อ่าน บางครั้งหากเราถ่ายอาจจะมี บิดเบี้ยวหรือว่าองศาต่างๆของตัวเอกสารนะครับ ก็ไม่สวยงามหรือว่า ดูไม่สะดวกนะครับ ก็เลือกใช้วิธีการสแกนก็จะดีกว่านะครับ ใช้ได้ทั้งในส่วนของ iPhone แล้วก็ iPad นะครับ ในคลิปนี้เรามาแนะนำในส่วนของการใช้กับ แอป iPad นะครับ